แฮกข้อมูล iPhone ลุง มีส่วนครับมีส่วนครับ รับทราบครับถูกต้องครับ กราบสวัสดีแฟนเพจ กระเทยแม่ลูกอ่อน8ท่าน ช่องศักดินาเสื้อแดง6ท่านนะครับไม่ทราบว่าทำไมวันนี้น้อยจังฮะ เป็นเวลา 9:30 น.เพราะปกติ ของช่องกระเทยแม่ลูกอ่อนนั้นจะเข้ามาเยอะมากนะครับ ไม่ทราบแฟนเพจ เสกสถุนมัน <laughs> จริงถ้าไล่มันไม่ได้ <laughs> ก่อนจะเข้ารายการนะครับขอขอบคุณ เพจของโซยข่าวเช้านะฮะ จังหวะเมื่อเช้านี้ผมเปิดฟังพอดี แกก็ โซยข่าวเช้านั้นอายุก็ประมาณ50นะฮะก็รุ่นน้องผม แกก็หมั่นไส้เกี่ยวกับเสกสถุนออก อวยรัฐบาล แล้วก็ไล่เอเนซี่ต่างๆนานา แกเลยเอ่ยถึงผมว่าอยากให้ลุงเสื้อแดง ไปหาที่ทำงานที่ <laughs> ในลักษณะนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ยังนึกถึง ลุงศักดินาเสื้อแดงอย่างผมที่ไปตบ เสกสถุนเพื่อสั่งสอนนะครับ ก็ตั้งแต่ตบนั้นมาเขาก็ ไม่ได้โจมตีอดีตนายกทักษิณหรือนายกยิ่งลักษณ์เลยนะครับ ตั้งแต่ถูกตบสั่งสอนมานะครับส่วนเสกสถุนแกจะอวยรัฐบาลนายประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของแกไป นะครับ อากาศเริ่มเย็นลงคนเลยไม่ค่อย อ๋อก็ได้มันไม่เกี่ยวกับอากาศหรอกครับ <laughs> อากาศเย็นอากาศคงไม่เกี่ยวกับข่าวเพราะส่วนมากจะ พี่น้องจะต้องสนใจเรื่องข่าวมากกว่าเพราะมันเรื่องใกล้ตัวนะครับเพจกระเทยแม่ลูกอ่อนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ13ท่าน ช่องศักดินาเสื้อแดง6ท่านอันน้อยนิดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมจึง ขอพูดข่าวเกี่ยวกับหัวลำโพงอีกครั้งนะครับผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับหัวลำโพงว่าใครเป็นผู้สั่งการใครเป็นผู้ออกมานำเสนอว่าขายให้เจ้าสวน 14,000 ล้าน นะครับผลประโยชน์นี้ใครได้ และทำเพื่ออะไรนี่คือคำถามนะครับทำให้ตอนนี้พี่น้องประชาชนเริ่มแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะครับ เริ่มแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เกี่ยวกับหัวลำโพงนะครับเกี่ยวกับหัวลำโพง นะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะมีเพจ รักประชาธิปไตยนะฮะเขาประกาศแล้วนะครับว่า พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ กำหนดการเสวนาเรื่อง ยุทธการฮุบที่ดินรถไฟหัวลำโพง นโยบายธุรกิจการเมืองเอื้อเจ้าสัว นะฮะพอปล่อยข่าวไปเรื่อยๆมันจะมีผลดีฮะ ก็เขานัดหมายกันวันพรุ่งนี้นะฮะวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 64 เวลา 10 โมงเช้าถึง 12:30 น.นะครับณห้องประชุมอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 4 แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกทม. กล่าวเปิด โดยอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ร่วมอภิปรายโดยสลาวุธ สลางวงรักษาการประธานสหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งประเทศไทยสลลพท.ประภัสจงสงวน อดีตผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย วีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน นะครับ จัดโดยสภาที่ 3ร่วมกับคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35นะครับเฉยไม่ไหวแล้วมาฟังยุทธการฮุบที่ดินหัวลำโพง เสาร์วันที่ 27 นี้ ผมเชื่อมั่นว่าประเด็นนี้ คุณ วีระสมความคิด คงจะมีข้อมูล เด็ดๆนะครับที่จะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชน นะครับผมเชื่อมั่นแบบนั้นเพราะคุณวีระนี้แต่ละช็อตออกมานั้น ถือว่ามี